สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 66 คำถามบอกว่าส่งมาตรา 39 ตั้งแต่ 55 ถึงปี 64 ถ้าจะลาออกในปีปัจจุบันจะมีผลตอบแทนจากประกันสังคมอย่างไรบ้างคะ ก็คงจะบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าคุณให้ข้อมูลมาแค่นี้เพราะว่าคุณบอกแค่ว่าคุณส่งมาตรา 39 ตั้งแต่ปี 55 ถึงปี 64 แต่คุณไม่ได้บอกเลยว่า ก่อนปี 55 น่ะไม่รู้ปีไหนบ้างนะครับ คุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 กี่ปีนะครับ ถ้าอยู่ดีๆคุณบอกว่าคุณไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 คุณเป็นมาตรา 39 เลยผมก็สันนิษฐานว่าคุณคงจะสันนิษฐานไปเองโดยที่คุณไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ตัวจริงนะครับเพราะว่าคนที่เคยเป็นมาตรา 39 จริงๆเนี่ยต้องเคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนจึงจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้นะครับดังนั้นคุณอาจจะลืมให้ข้อมูลมานะครับ ก็คงจะบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ผมก็จะสมมุติคร่าวๆให้ก็แล้วกันนะครับสมมุติว่าคุณเป็นมาตรา 39 เนี่ยคือ ปี 55 ถึงปี 64 รวมแล้วก็สักประมาณ 108 เดือนนะครับเป็นจำนวนเดือนก็คือ 108 เดือน 9 ปีเนี่ยแหละครับ แล้วสมมุติว่าคุณเป็นมาตรา 33 มาก่อนหน้านั้นสัก 72 เดือนนะครับม33 72 เดือน รวมกันแล้วมันจะได้ครบ 180 เดือนพอดีจริงๆจะมากกว่า 72 เดือนก็ได้นะครับแต่ว่าให้นับมาตั้งแต่ปี 2542 นะครับเป็นต้นมา เอาเป็นว่า 72 เดือนนี่แหละรวมกันจะได้ครบ 180 เดือนจะได้พอคิดอะไรคร่าวๆให้คุณได้นะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขเป็นแบบนี้นะครับจริงๆไม่ต้องคำนวณผมบอกคุณได้เลยว่าคุณจะได้บำนาญเดือนละ 960 บาทเพราะว่า ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายนั้นคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ล้วนๆเมื่อเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ล้วนๆจึงทำให้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณนั้นเป็น 4,800 บาทนะครับ 4,800 บาท และทำไมจึงได้ 960 ก็เนื่องจากว่า เอาตามที่ผมสมมุติเนี่ยคือบวกรวมของมาตรา 33 แล้วได้ 180 เดือนพอดีก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดครับนั่นก็คือ 20% นะครับ 20% คูณด้วย 4,800 เนี่ยเท่ากับ 960 บาทนะครับคราวนี้ ถ้าเกิดว่าคุณรวมกับมาตรา 33 เนี่ย เกิน 180 เดือนมาอีกทุกๆ 12 เดือนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ของคุณจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 20 ถ้าเพิ่มมาอีกรวมกันแล้วเป็น 192 เดือนเนี่ยจาก 20% ก็จะเป็น 21.5% นะครับผลที่ออกมามันก็จะต่างเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึงถ้าเป็น 21.5% หมายความว่าเกิน 180 เดือนมาอีก 12 เดือนนะครับขอเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ 4,800 คูณด้วย 21.5 แล้วก็กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ 1,032 บาทนะครับ เท่ากับ 1032 นะครับ อันนี้คือสมมุติคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเกินไปเยอะกว่านั้น คุณก็บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มไป 1.5 ของทุกๆ 12 เดือนที่เกิน 180 เดือน แล้วก็ไปคิดเอาเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขที่คุณบอกมาเนี่ยยังไม่ได้รวมมาตรา 33 และพอไปรวมแล้วมันเกิน 180 เดือนนะครับ แต่ถ้าหากว่า คุณยังไม่ได้รวมมาตรา 33 ก็จริง แต่พอไปรวมแล้ว มันไม่ถึง 180 เดือน คุณอาจจะเป็นมาตรา 33 มาแค่ 12 เดือน มาบวกกับ 108 เดือนของมาตรา 39 รวมกันแล้ว มันยังไม่ใช่บำนาญก็จะเป็นบำเหน็จ ถ้าเป็นบำเหน็จเนี่ยคงจะคิดให้ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย บางปีบางเดือน มีการเรียกเก็บเงินสมทบน้อยกว่าปกตินะครับ ก็ทำให้ ผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยส่งเงินสมทบเข้าไปสะสมน้อย เมื่อสะสมน้อยพอคิดเป็นบำเหน็จก็จะน้อย ซึ่งแตกต่างจากบำนาญนะครับ ถ้าเป็นบำนาญเนี่ยมีการลดอัตราการเรียกเก็บเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่มีผลกระทบเลย แต่ถ้าเป็นบำเหน็จเนี่ยจะกระทบทันที เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเงินที่เข้าไปสะสมอยู่นะครับ และก็จะมีเรื่องของผลตอบแทนในแต่ละปีที่มีการประกาศออกมา ถ้าคุณอยากรู้นะครับ คุณก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของประกันสังคม หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม แล้วก็ไปกรอกข้อมูลสมัครเพื่อขอดูข้อมูลของตัวเอง ก็จะมีข้อมูลบอกเลยว่าเงินสะสมชราภาพของคุณนั้นสะสมไว้ปีไหนเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งตรงนั้นยังไม่รวมดอกผลนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าดอกผลได้เท่าไหร่ ก็ไปหาประกาศที่ทางประกันสังคมมีประกาศออกมาในแต่ละปีว่า ปีนี้ให้ผลตอบแทนเท่าไหร่สำหรับมาตรา 33 และมาตรา 39 ก็ไปหาของแต่ละปี แล้วก็บวกเพิ่มกันเข้าไปก็พอคิดได้คร่าวๆนะครับ แต่หลักๆแล้วก็คือตัวเงินที่สะสมนั่นแหละคือตัวตั้งต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นบำนาญก็อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นก็คือจะต้องรู้ว่ารวมกับมาตรา 33 แล้วเนี่ย เกิน 180 เดือนมากี่เดือนนะครับ หรือถ้าไม่เกินก็คือ 20% ถ้าเกินมาทุกๆ 12 เดือน เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มไป 12 เดือนละ 1.5 แล้วก็ พิจารณาที่ 60 เดือนสุดท้ายของการนำส่งเงินสมทบ ถ้า 60 เดือนสุดท้ายเป็นมาตรา 39 ล้วนๆ ก็จะเป็นฐาน 4,800 นะครับ แต่ถ้าหากว่าถึงปี 64 แล้วเนี่ย คุณกลับไปทำงานอีก แล้วก็ทำงานไปเกิน 60 เดือน แล้วคุณออก ฐานก็จะไม่ใช่ 4,800 แล้ว สมมุติว่างานใหม่ของคุณเนี่ยที่ทำไป 60 เดือนเป็นฐาน 15,000 บาท ตรงนี้ก็จะเป็น 15,000 บาทนะครับก็ อันนั้นมันคงจะนอกเหนือจากสิ่งที่คุณถามนะครับก็เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผลตอบแทนเท่าไหร่ก็คงจะต้องไปคิดต่อกันนะครับไม่รู้ว่าได้คำตอบหรือเปล่านะครับ แล้วเราพบกันใน EP ถัดไปนะครับใครจะตั้งคำถามเข้ามานะครับก็รบกวนช่วยให้ข้อมูลให้ครบถ้วนอย่าให้ผมต้องเดาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเดาแล้วก็จะทำให้เข้าใจยากแบบนี้แหละครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าจะตั้งคำถามไปที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามเป็นที่เดียวที่ผมจะเข้าดูเป็นประจำถ้าคุณไปถามกระจัดกระจายไว้ตามที่อื่นอย่างเช่นใต้คลิปนี้ผมอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอันไหนเห็นผมก็ตอบให้อันไหนไม่เห็นก็คงไม่ได้ตอบนะครับแล้วก็อย่ามาบ่นทีหลังนะครับว่าถามมาตั้งเยอะไม่เห็นมีคนตอบเลยมีแต่คนถามก็ผมไม่เห็นแล้วผมจะตอบยังไงล่ะครับก็พบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ